เอาละฮะทุกคนไม่ได้ยืนเรียงหน้ากันแบบนี้มานานแค่ไหนกันแล้วเนี่ย อาการป่วยงั้นเหรอ ปั่นช้างั้นเหรอ slow งั้นเหรอ ตี้นี้คือตี้ที่สามารถต้านทานทุก debuff ใน Dandy's World ได้ Main Character กี่ตัวกี่ตัวก็มาเหอะเราเนี่ยสบายสบายอ่ะฮ่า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 เป้าหมายไม่มีอะไรเลยครับ ก็แค่อยากจะบูบี้ Main Character เล่นเท่านั้นเอง ลองทายกันเล่นๆนะฮะว่าตี้นี้จะไปได้กี่ชั้น อย่ากด spoil นะแล้วมีใครเคยลองเอาโครงกระดูกทั้ง 8 ไปเล่นบ้าง เล่นกันไปได้กี่ชั้นอะเล่นได้สูงกว่าตี้นี้หรือเปล่า ตี้เนี้ยบอกเลยว่าเก่งมากนะจะบอกให้ นี่เพียงแค่ชั้นที่1 item ก็เต็ม 3 ช่องครบแล้ว <laughs> ต่อให้ไปถึง 20 ชั้นก็ได้แค่เท่าทุนนะตอนเนี้ย นี่แน่ใช้เลย ไวครับผม ว้าวกับโดนกับโดนกับโดนใครไม่มาใครไม่มา ดึงมานี่ดึงมานี่ดึงมานี่ดึงนี่โย ยะ โดนโดนโดนเย้ยรอดมาได้ เอ้ายังมีอีกโอ้ยไม่มีใครโดนเลยอ่ะ ของฉันมันดีมากๆเลยเธออยากจะซื้อหรือเปล่า โอ้ดีจริงๆด้วย 88 แฮปกับบล็อกช็อกโกแลตไอ้ด้าเลือดไม่ซื้อเว้ย อาดา ฉันนี่งั้นเหรอ เราไม่มีวาล์วเล่นแล้วอะอุ้ยหนึ่งเครื่องตรงนั้น เก็บของเก็บของแล้วก็ปั่นทำแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรแล้วฮะ <laughs> หน้าที่มีน้อยมาก ชั้นแรกๆมันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ โอ้นี่เสียงคนโดนงับอีกแล้ว เดี๋ยวปั่นเครื่องนี้ให้แป๊บเดียวนะอย่าเพิ่งแหลกกันนะไปโดนอะไรงับกันวะ มันเหลี่ยมเหรอพี่ชาเหรอ โดนได้เหรออุ้ยฟักทอง ภาพคุ้นๆความโลภนี้ ไปกันนะมันคงจะไม่โดนทุกครั้งหรอกนะ ไปไปโอ้ เฮ้ยไม่โดนจริงๆด้วยฮ่าฮ่าชั้นที่ห้า ไวเหลือเกิน มีไหม main character สักตัวหนึ่ง โอ้โหโซเวสเซอร์ไม่มี debuff อะไรกับเขาเลยที่ตัวเนี้ย นั่นรีเบคก้า ใช่ปะใช่โอ้ยถ้าใช่ก็แปลว่าจริงๆชั้นนี้ถือว่าโชคดีอยู่นะฮะ Twisted สองตัวเป็นตัวอีเวนต์หมดเลยอะไม่ค่อยจะโผล่มาหรอกนะแบบเนี้ยอ้าวโอเคโผล่มาทำไมโดนคนนั้นโดนทำไมเราถึงไม่เห็นเลือดของคนอื่นเขาวะใช่ไหมเราไม่เห็นเลือดวะทุกคน bug อะไรวะเนี่ย โอ้โหเซ็งเลยไม่ได้ลุ้นเลยว่าใครมีหัวใจเท่าไหร่เอ้า งานไว ฮ่าฮ่าฮ่า7ชั้นผ่านไปโอ้อุ้ยหนักแน่นเสียงพนักมันหรือจะเป็น main character โอ้ใช่อยู่นั่น เอ๊ เหล่า main character ที่เป็น Twisted มันจะมี debuff บางอย่างอยู่ใช่ไหม เอ้า ได้ยินเสียงกระดูกแหลก ทั้งที่ไร้เทียมทานขนาดนั้นก็ไม่น่าจะโดนอะไรได้นี่นะหลบหนีไม่ได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยถ้าเป็นเราเองตอนนี้ก็หลบหนีไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย เรามีแต่ยาวอะทุกคนเราไม่มีอะไรเอาตัวรอดเลยโอ้โอ้เป็นคนแรกอีกแล้วโอ้โหสองคนในชั้นนี้โอ้สามคนไม่ได้อุ้ยขอโทษ มาเดี๋ยวผมรอเองครับ เฮ้ยมันไม่โดน debuff อะไรเลยมันก็ชิลอยู่นะแทบจะเป็นตัวล่อว่ะทุกคนเฮ้ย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 เอ๊ะมันล่อได้อยู่นะใช่ปะ เรียกว่าไงเดียมันคือการล่อที่โอ้โอ้โอ้เอาชีวิตเข้าแลกจะชัดเลยงี้ ปั่นเกษตรยังอะทำไมมัน4/6อยู่สักพักแล้ววะเอาไม่นะ ไม่นะไม่นะโอ้ หนักแน่นอีกแล้วข้างหน้าเราเลย นั่นโอ้โห สองทีติด โอ้โอ้โอ้ตรงนี้เราจัดการเอง จัดการเองอยากไปแล้ว นี่ห้องมันก็ไม่แคบแล้วนะทำไมโดนงับกันรัวๆขนาดเนี้ยฮ่าฮ่า หลังจากโดนเชลลี่งับกันไปอย่างหนักหน่วงชั้นนี้ก็ไฟดับเป็น debuff อย่างเดียวที่กระดูกทำอะไรไม่ได้ จริงๆนะถ้าเกิดมันต้านสถานะขนาดเนี้ยเวลาไฟดับตรงหัวกะโหลกตรงเนี้ยน่าจะส่องแสงเนาะเหมือนไฟฉายอะวิ่งวิ่งวิ่งอะไรแบบนั้นอะ <laughs> เอ๊ะบัชช่าอีกแล้วเหรอทำไมเจอแต่บัชช่าวะ เฮ้ยถ้าเรากินลูกอมเพิ่ม speed มันจะปั่นไวขึ้นไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเอาว่าทฤษฎีนี้แม่งมั่ว ว้าวว้าวอุ้ยเสร็จแล้ว <laughs> ถ้าเอาอันซ้ายแล้วก็แหลกแน่ มาโอ้โห เมื่อต้องการ main character ที่ติด debuff ก็โดนเข้าให้หนึ่งเจา <laughs> น่ากลัวอยู่ดีวะเฮ้ย <laughs> ถึงมันจะไม่ติดอันนั้นแล้วโอ้โห หมามัน debuff อะไรเราไหม ไม่มีเนาะต้องเป็น V ใช่ไหมที่จะ buff slow เราสองขั้นอะโอ้โอ้ลูกโป่งนั่นเห็นไหม หมานี่เห็นไหม หมาไม่เห็นลูกโป่งล่ะลูกโป่ง ไม่เห็น <laughs> สงสัยหัวจะใสไปหน่อย <laughs> เฮ้ยเนี่ย อีกสองเครื่องคิดว่าอยู่ข้างหลังโอ้โหหมามาหมามาหมามาหาใครวะหาคนนี้ไง เยอะ เดี๋ยวมาเห็นเราเดี๋ยวเห็นเราไม่เอาไม่เอาโอ้ หรือเพราะเราเป็นกระดูกว่าหมาก็เลยอยากจะมา <laughs> อยากกินกระดูกเหรอไม่ดีต่อสุขภาพนะรู้หรือเปล่ากระดูกมันไม่ย่อยอ่ะโอ้โหอยู่ตรงนี้นี่เองเครื่องสุดอันตรายเลยตรงเนี้ยมองอย่างไกลๆอย่างเป็นห่วงเอ้ามีกุ้งด้วยเหรอนี่ฉันนี่มี3ทวิตเตอร์แล้วเหรอ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยอย่าล่อมาตรงนี้นะ มองไกลๆครับโอ้โหหมาเดินมาแล้ว ใครมันจะไปกล้าปั่นว่าตรงนั้นอ่ะเอ๊บอย่ากด buff ให้ด้วยนี่แต่ถามเราได้ปั่นไหมไม่เราไม่ได้ปั่น มีคนเอากุ้งไปมีคนเอาหมาไปด้วยอ้าวเสร็จโจร เอาไม่ใช่หมาแม่งอยู่ข้างหน้าลิฟต์ แต่คิดว่าเรารอดเราหลบพ้นอ้าวหมากัดแมว เอาไงดีนะ เฮ้อซื้อไปเลย เรียบร้อยฮะ complete แด่คำสาปนี้ ไม่มี item ในการเอาตัวรอดแล้วไปดับฮึม ไม่เว้ยรีเบคก้าโอ้โหจีจี้อ๋อยาเราไม่มีทางเด็ดขาดยังไงเราก็ต้องไม่เจอเธอ นั่นบัชชาปะ มาแก้วเหรอ10 ชั้นเนี่ยเราเจอบรัชชาไปแล้ว7 ชั้นนะทุกคนมาบ่อยไปเปล่าอ่ะ คือไงอ่ะจะเอาออกเหรอ <laughs> คือหลังจากนี้คือจะเอาทวิตเตอร์ตัวนี้ออกโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ หลอดนิทาหน่อยไม่ได้เลย พระชาไปเห็นเรา ไปทันละมาไปทันละมาเอ๊ะ อีกเครื่องหนึ่งไม่มีเลยแฮะทุกคนในนี้เหรอ เอ้าที่ตามอยู่นี่คือ เอ้าทวิตเตอร์เหรอวะ เราก็นึกว่า <laughs> เพื่อน โอ้ชุดมันเหมือนกันเกินไปอ่ะอ๋อนั่นไงนั่นไงโอ้โหมันอยู่เรียงกันเลย3เครื่องตรงนี้ไปแล้วนาลิฟต์แล้ว อ้าวลิฟต์อยู่นี่ อ้าวจะไปผิดลิฟต์แล้วไงโอ้โอ้วิรอดโย โอ้โหยืดมายาวขนาดนี้เชียว เมนมา ใช่ไหมใช่ไอตรงนี้มันไม่มี debuff มั้ง มีแค่ลากไม้อะชุ่งเนี่ยแค่เนี้ยไม่ตื่นเต้นเลยเป้าหมายเราคืออยากเจอวีอะ ทุกครั้งที่เจอเมนต้องมีคนเสียสละไปอย่างน้อยหนึ่งคนส่วนเราคงอยู่ได้สักพักเลยอะเรามียาเยอะจัดๆขนาดหมาอุ้ยยังรอดมาแล้วนับภาษาอะไรกับตัวที่มันเดินช้าขนาดเนี้ย ถ้าเครื่องนี้กับเครื่องนั้นเสร็จอะโอกาสรอดเราจะสูงขึ้นโอ้โอ้ไม่นะ ไม่นะไม่นะเอ๊ะคนเห็นไม่ใช่สเปาโอ้เป็นทิชชู่เกือบไปแล้วหลุดนะครับหลุดนะครับ หลุดแล้วก็เดินมาข้างหน้าอีกแล้วครับทำไมกันครับเนี่ยเร็วเข้าเร็วกว่านี้โครงกระดูกที่เป็นตัวล่ออยู่จะไม่ไหวแล้วเขาล่ออยู่ใช่ไหมเขาล่ออยู่จริงๆเขาล่ออยู่เขาล่ออยู่ แล้วเขาจะ เหมือนเขาจะรอด นี่อยู่นี่รอดว่ะเราเองก็ต้องรอดเหมือนกันไปไปเหลือกี่คนแล้ววะเนี่ยเหลือ4ให้1เยอะยังได้อยู่ เงียบเชียบไม่มีอะไรเลย15ชั้นแล้วนะเฮ้ยหมาป่าเหรอแต่ไม่มีวีอ่ะทำไมเราอยากเจอวีแล้วเราก็ไม่ได้เจอเลยวะ แต่ดีหน่อยตรงที่หมาป่าเรายังไม่ครบพอดีโอ้มีมาเหลี่ยมด้วยเหรอ <laughs> ยังโฮมอีกแล้วเราอ่ะ เองเขาเล็บเจอละหนึ่งอ่ะโอเคครบแล้ว อุ้ยแล้วก็ไปแตะหมาหน่อยดีกว่า อ้าว โอเคมาแล้วแตะเลยเอาวูเหรอเอาวูเหรออาเดเอาวูเหรออาเดเอาแม่งไม่วิ่งตามมาวะโอ๊ยเมื่อกี้ใครกัดเราอะ นี่น้องกำลังปั่นอยู่เหรออันนี้ต้องช่วยน้องหน่อยแล้วดึงทวิตเตอร์มานี่โย ดึงเขานี่ดึงไม่ได้อยู่ไหนอีกดึงไปหมดแล้วก็ตัว มาเลยเลยลาเราซะโครงกระดูกอันหอมหวานอันนี้โรยผงบาร์บีคิวด้วยนะไอ้หมาน้อยอยากชิมหรือเปล่าพูดไปงั้นแหละเดินไปเลย <laughs> เดินไปไกลๆด้วยไม่ต้องกลับมานะป่าจะไปถึงน้องเขาคงปั่นเสร็จแล้วแหละส่วนเราเอาดิฟเลยนี่รอด17ชั้นพ่อก็ระเบิดกับเขาสักแท้อ้าวมีจีจี้แล้วเหรอโดนขโมย item อีกแล้วอ่ะเด้อ้าวไอตัวเป็นกุ้งโอเค สบายๆนะครับชั้นนี้น้องๆสู้ๆกันนะ8เครื่องแล้วเยอะไปหน่อยแต่น่าจะไหวแหละไม่มีตัวอะไรที่มันร้ายกาจนี่นะยกเว้นไอ้ดวงยาวนั่นน่ะที่มันขโมย item อ่ะไม่ชอบเลยโอ้ทำไมมี slow ด้วยล่ะอ๋อแต่เราไม่ slow ดิลืมเราจะเดินช้าทำไมอ่ะเราไม่ slow จากไอ้ต้นตัวนี้นะฮะไอ้พิการตัวนี้ทำอะไรเราไม่ได้เอ้า มีคอสโมด้วยว่ะ มีเยอะจังอะชั้นเนี้ยหลุดไปซะหลุดไปซะ เยอะเกินไปเปล่า เฮ้ยถ้ามีเมนด้วยก็อีกเรื่อง โอ้ my god my god โอ้มันเอายาไปแล้วไม่นะ ทำไมต้องเอายาเราไป โอ้แต่เก็บไว้จะฮิวซะหน่อย แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยชีวิตบัดซบที่สุดเลยโอ้มาบ่อยแล้วกันพอรู้ว่าเราเป็นตัวกระดูกเรามาบ่อยแล้วกัน หิวกระดูกอะไรขนาดนั้นฮะ กลับไปนอนบ้านไปเดี๋ยวซื้ออาหารเปียกไปให้แล้วก็วีมาสักทีเถอะขอร้องแหละอยากเจอหน้าวีอยากเห็นวีเหวอว่ะเสร็จแล้วโอ้ไม่ slow ครับ <laughs> ชุบ ลุดลุดลุดโฮโหก็มาแล้วไว ทำอะไรข้อเสี่ยงเลยไอเทมหมดแล้วครับ4 3โอ้เอ้าไม่ใช่ลิฟต์นี้โอ้ลิฟต์นู้นเลยเวแล้วมี stamina พอไหมพอไหมมาอยู่ไหนอะอ้าวเสร็จโจรงี้มาไม่มา <laughs> รอดทุกคนไหมครับ อ้าวอ้าวอ้าวหมาจอกว่ะเอาทุกชิ้นเลยเอามาเอามา เอามาเอามาเอามาให้หมดเฮ้ยเสียงนี่มัน โอ้โห เจอกันจนได้เอ้ย มีผ้าทองด้วยอ่ะยังไม่ทันถึงชั้น20เลยนี่ถ้าเราไปถึงชั้นที่20ได้เราก็จะได้2อันนะดิโอ้โหขายประกันอัดหน้าแล้วไงอ่ะ อ๋อวัชชาไอ้วัชชานี่มาบ่อยๆอ่ะไม่มี item อะไรที่มันช่วยเรื่อง stamina เลยเหรอวะเวแล้ววะ เวละเวละเวละอู้ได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 ้กิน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  เก็บอะไรบ้างไม่รู้ตอนนี้กินก่อนกินก่อน โอ้โอ้โอ้ยเกือบจะโดนน้องซะแล้ว โอ้หนักแน่นฮะดูเหมือนจะมีน้องที่ไปไม่ถึงชั้นที่20กับเราอีกหนึ่งคนอุ๊ยมีการ99ไว้ซะด้วย กดเลย <laughs> อ้าววีอยากเล่นกับเรากันเหรอสักหน่อยไหมล่ะเฮ้ยนี่แล้วไงอ่ะไม่โดน slow ป่ะไม่โดนป่ะเฮ้ยชุบชุบอ่าชุบชุบอ่าโอ้ยแต่ประกันนี่อัดหน้าโอ้โหมาทุกคนแล้วมั้งเนี่ยเฮ้ยมีน้องมีขนมหวานโชคดีจัง หลุดนะอ๋อ วีเรียกได้ว่าไม่เป็นอุปสรรคกับเราเลยถ้าเกิดเราเล่นตัวนี้นะโอ้ยแต่บัชชาเนี่ยเอาออกไปสักที ทำไมบัชชามันถึงเห็นไกลมากเลยอะเราเดินอยู่ครึ่งแมปมันก็ยังเห็นนะบัชชาเนี่ยน้องไหวไหมน้องเฮ้ยเราเองก็จะไม่ไหวเดี๋ยวอย่าโมไปห่วงคนอื่นเลยเอาตัวเองให้รอดก่อน น้องสู้จัดประหยัดจริง วนไปแล้วจะสานต่อเองตำนานนี้เป็นของพี่ ผู้ช่วยทุกคนไว้ ลุกขึ้นมาและเห็นเราเป็นคนแรกสิ เห็นแล้วไปแล้ววู้ฮู้แต่ไม่ได้มีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ไปไปไปโอ้โหใช้แต่เลยเหรอเฮ้ยคนนี้คือใครอ่ะเสียดายไม่เห็นชื่อปกป้องทุกคนไว้ และก็รอดกันหมด <laughs> ขอสบายสบายนะ โอ้ไม่สบาย เวน โอ้ดักหน้าเลยวิยาเก็บของดีของดีของดี เธอเห็นอ้าวแม่ง เอากุ้งก็มาอ๋อมาทุกอย่าง ฮึบ โอ้ไบรนี่ สุดจัดเราไม่อยากเป็นแค่คนที่คอยส่งน้องไปชั้นที่20หรอกนะเราอยากไปด้วยอ่ะ มองไปทางไหนก็เจอแต่เครื่อง แต่ไม่มีใครปั่นซากคน <laughs> เออเรียบร้อย <laughs> แค่จะวิ่งไปข้างหน้า แม่งไม่เห็น โอ้โห น้องสองคนรอดถึงชั้นที่20ว่ะแบบนี้ก็เหมือนกับมาส่งน้องเขาอะเด็ก
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.